ตอนนี้นะครับเราออกจากบ้านแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ไปทำงานนะครับ ไปทำงานคานเรือปากคลองนะครับทำในน้ำนะครับ อันนี้ก็ลุยน้ำอีกวันหนึ่งแล้วนะครับก็ไปทำงาน ในน้ำนะครับ ว่าเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้เราขับรถไปอยู่นะครับ เราขับรถไปคานเรือปากคลองนะครับตอนนี้ นี่คือสะพานปลานะครับ เราขับตรงไปนะครับเราจะไปคานเรือนะครับผม เราใกล้ถึง คานเรือปากคลองแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้าเรานะครับคานเรือ นี่คือคานเรือปากคลองนะครับ เรากำลังเข้าอยู่ นี่นะครับคานเรือ เราว่าจอดรถที่นี่แหละ นี่คือคานเรือปากคลองนะครับ ใหญ่ที่สุดของจังหวัดระนอง นี่ก็เรือลำใหญ่นะครับ ตอนนี้ช่วงโควิดนะครับ เรือมาไม่ได้นะครับ มาจังหวัดระนองก็มาขึ้นไม่ได้ก็เรือน้อยนะครับ เรืออยู่ไม่กี่ลำนะครับ เราไม่ได้มาทำบนคานนะครับ เราก็ไปทำในน้ำนะครับผม เราก็ เอามาลุยกัน นี่นะครับ เรือขึ้นลงก็ตรงนี้นะครับ เรือขึ้นลงก็ตรงนี้นะครับ เราก็ไปทำตรงนู้น นู่นเรือของเรานะครับ นู่น เราจะไปฝั่งนู้นนะครับ ข้าม เรือหางไป นี่เรารอเรือหางอยู่นะครับ รอ น้ำลงอยู่นะครับ ก็ไปทำกันในน้ำนะครับ รอน้ำอยู่นะครับ น้ำขึ้นหรือน้ำลงก็ค่อยไปทำนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ เรือที่เราจะทำนะครับ นี่ในน้ำนะครับ รอน้ำลงอยู่ นี่นะครับ ทีมงานของเรา นี่ก็ลูกพี่นะครับ นี่ทีมงานของเรา
เขาไม่ขนาดว่าเรา
นี่นะครับ เรือตั้งไว้บนสายนะครับ
สูงขามันแตกเราก็รอทันไว้ไง
เราจะลุยกันแล้วครับ ลง รอน้ำลงอยู่นิดหน่อย
ระวังปวด
ฮะ หมูไว้ฮะหมูไว้แดงนะ ตอนนี้เรากำลังลงน้ำแล้วนะครับ เนี่ยแต่เขาได้เลย นี่เรามาดูข้างล่างนะครับ ก็น้ำก็แห้งแล้วนะครับ เราก็ ทำได้ตอกได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็น้ำแห้งหมดแล้วนะครับ
นอกบ้านนะ
ที่แนวนะครับ ก็แนวที่รั่วก็ตอกให้เขาหน่อยนะครับ เขาจะได้ออกทะเลนะครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราทำ ไปสัก 50% แล้วนะครับ เราทำฝั่งนู้นเสร็จแล้ว ตอนนี้เรามาแซะฝั่งนี้อีกแล้วนะครับ เอาช่าง
ตอนนี้น้ำฝั่งนี้มันจะแห้งหมดแล้วครับ
น้ำแห้งหมดแล้วนะ
ตอนนี้เราลงอยู่กับน้ำยังไม่แห้งครับ อยู่ที่ประมาณเอครับ
นี่ช่าง 20 ปีนะครับ
ก็ไป
นี่ส่วนผมเนี่ยรัดช่างรัดนะครับ
ท้าย ยังไปท้ายเราเพลไม่ก็เลยเออจะเผยสูงชื่อเจ
นี่ช่างรัด นี่นะครับ แม่น้ำนะครับ เราอยู่ที่แม่น้ำระนองนะครับ เรือก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ต่อจิบรั่วนะครับ เรือเท่าแก่นะครับ เรือเท่าแก่ก็น้ำเข้านะครับ เราก็มาซ่อมให้เขานะครับ นี่ลูกพี่ก็มานะครับ ผู้จัดการก็ถ้าดูอยู่ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผู้จัดการพี่ยุทธนะครับ ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ให้เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ นี่ช่างซันว่าไง ว่าช่าง นี่นะครับ ช่างซันนะครับผมพูดอะไรหน่อย นี่แซะนะครับแซะเหนียว
ไม่อะไรจะพูดเนี่ย
ไม่มีอะไรจะพูดนะครับทำอย่างเดียวนะครับ
โอ้เขาขยันอยู่ครับขยัน
ขยันนะครับ
ลงไปล่างเลย
นี่นะครับ เรือจอดอยู่หน้าแพเต็มหมดเลยนะครับ นี่
นี่ครับทะลุหมดแล้ว
ก็บรรยากาศ 4 โมงกว่านะครับ ตอนเย็นแล้วนะครับ เราต้องทำให้เสร็จภายในวันนี้นะครับ
เอ้ยยีดามมีห้องเลี้ยงห้องแล้วร้อยนอกหุยเนี่ยดูไปตอนตอน ปะป้องห่างเลยห้องนะ
เรือนี่ไม่ขึ้นมา4 ปีแล้วนะครับผม
เดี๋ยวห้องดึงทุ่งดึงตอนดาวบ่ ดึงทุ่งกลองบ่ ไอ้ทุ่งกลองเลยตอนดาว นี่ไงดี นี่ครับนี่ ไม่มีอะไรแล้วนี่
นี่รั่วนะครับ นี่ตอนนี้น้ำเข้าแน่นอนนะครับ นี่ก็
รูเบลเลอร์เลย
ซ่อมๆไปนะครับ เราจะได้ออกทะเลนะครับผม ทำในน้ำก็ลำบากหน่อยนะครับ
เออชอบคือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเล่มเลยโอ้ยจุไรจะได้ เอ้ยเราจุดไหนกันเลย ไอ้ฟันตองเหรอ
นี่ตัดทรงผมใหม่นะครับ ทรงผมอะไรตะร็อกเปล่า
เครียดครับ
อ๋อ ทรงแคทอ่ะ
ไอ้ยา
นี่ ดูนะครับ หน้าตาเหมือนแคท ร้องเพลงแคทเป็นหรือเปล่า
ชิดน้ำตาแล้วมองกันได้ไหม
นี่ นี่ เหมือนอยู่
เหมือนไหมครับ
เหมือนใช้ได้ใช้ได้
ได้
เสียงดีนะนี่ น่าจะไปขีดยางนะ
นี่ไง เฮ้ย
น่าจะไปขีดยางนี่ยางออกเยอะนะ <laughs> นี่แซ่เพียงไป ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ นี่ก็ช่างปิดชั้นนะครับผม ไอ้ช่างนี่อายุเยอะแล้วนะครับ อายุเยอะที่สุดในทีมนะครับผม
Mana apa no?
ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
Ui,
สวัสดีนะครับ ใช่มาเนี่ย
อ๋อเนี่ยอ้วเนี่ยผมจะไปเอาอย่างเงี้ย ตอนนี้กำลังจะเสร็จแล้วครับ นี่นะครับ
เรามาดู ผลงานของเรานะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็ตอกตรงที่รั่วนะครับผมตอกแล้วก็ ทาสีนะครับผม ก็ทางเดินก็ประมาณนี้นะครับ เดินลำบากนะครับผม นี่ ก็ ประมาณนี้นะครับผม ใต้ท้องเรือนะครับผม ใต้ท้องเรือเนี่ยไม่ค่อยรั่วนะครับผม ก็แนวที่เห็นรั่วเนี่ยเราก็ตอกไปหมดแล้วครับ ข้างในนู่นเข้าไม่ได้นะครับดูแล้วก็ ไม่น่าจะรั่วนะครับรั่วก็รั่วไม่เยอะนะครับผม ก็ นี่นะครับ ตรงที่ทำได้ก็เราก็ทำหมดนะครับ ก็เรามาดูท้องเรือ ก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ตรงใบจักรนะครับ นี่ตรงหลักทรัพย์ก็ไม่แตกนะครับ เราก็ ตรงที่ตัวเราก็ตอกไปแล้วก็ปิดไปก็เรียบร้อยนะครับ นี่คือแม่น้ำระนองนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ นี่นะครับหัวเรือฝั่งนี้นะครับ ช่างซันนะครับ โขดเพียงก็ ตรงนี้ก็ไม่รั่วนะครับก็ เราก็แซะๆแล้วก็ ปิดชั้นนะครับผม ขูดใหญ่แล้วครับเพียงเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเราก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับน่าจะ ใกล้ๆ 5 โมงเย็นแล้วนะครับ เราก็ไปทำชันอีกกระบะหนึ่งนะครับ
รถได้nhócรถได้ ที่tôi thủ mộ bỏ nó sốc nhóc lên cho nó không được.
ชันยังไม่พอนะครับทำอีกกระบะหนึ่งไป มาเรามาดูวิธีทำชันกันบ้างนะครับ ครั้งแรกนี่ปูนนะครับ ใส่ไป ใส่ไป ใส่ไปหน่อยนึงครับ ใส่ไปหน่อยนึง แล้วก็นี่น้ำมันยาง นี่มันยาง ตราสมอเท่เสมอ นี่ก็ใส่ไป ใส่ไปครึ่งกระบะนะครับนี่ประมาณนี้ ก็โคนให้เข้ากัน โคนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ ใส่ชันนี่ชันถุงเล็กนะครับ ตราสมอเท่เสมอเหมือนเดิมนะครับผม ตราสมอ นี่ เข้าได้นะครับสปอนเซอร์ได้นะครับ นี่ตราสมอนะครับดีนะครับชั้นนี้ใช้ดี เยี่ยมมาก ใช้แล้วเรือไม่รั่วนะครับ จมอย่างเดียว หยอกหยอก นี่โคนให้เข้ากัน ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าโคนให้เข้ากันนะครับ อาจจะเลอะเละๆหน่อยนะครับ ก็เรามาลุยกันนะครับนี่ โคนให้เข้ากันนะครับ ก็ใส่ไปอีกครับไม่พอ ใส่ไปอีก ใส่ไปแล้วก็โคนให้เข้ากัน แค่นี้ง่ายๆครับ ใกล้ได้แล้วนะครับโคนให้เข้ากัน ถ้าไม่ย้อยไม่เหลวเนี่ยใช้ได้ครับ โคนไป แต่อย่าใส่ปูนแดงเยอะ ใส่ปูนแดงเยอะก็แตกง่ายครับ โคนให้เข้ากัน มันเริ่มแข็งแล้วนะครับ น่าจะแข็งไปหน่อยนึง ก็ใส่น้ำมันยางนิดเดียว ใส่ไป น่าจะได้ละ คนให้เข้ากัน น่าจะได้แล้วไปปิดชั้นกัน ข้างนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่น้ำจะขึ้น ก่อนจะมืดนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ลุยขนาดนี้แล้ว กดไลค์หน่อยนะครับ ไป นี่นะครับ แม่น้ำระนอง เสร็จแล้วนะครับผมก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับ เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับผม
แตกก็ได้แตกก็ได้ฮะ
จ้า เราเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับ
Mỗi một cái rọc mua được giật nhá.
Máu mua rồi rồi
Nó tháng tẹt đây lò chứ, khui tẹt đây lò.
ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับผม ก็รอเรือห่างอยู่นะครับไป
Khôngเยอะแมท
เราต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะครับคานเรือปากคลอง ไปกัน
อะไรปะเขาเยอะแมทเยอะเหรอ
เงาเลยจะกวักเหรอ โอ้โหรองเท้าก็เละดูรองเท้า โอ้โห ไปกลับบ้าน โอ้โหเละเทะไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชม เละเทะไปหมดเลยนะครับ
มัว Cái này ở đấy đâu?
เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับ เอ้ถึงเรากลับบ้านแล้วนะครับ
Ờ,
บ้านแล้วครับ
thái đi lại.
กลับบ้านแล้วนะครับ
เน่าก็เล่น กูเว้ย
Là phải với đấy nha, lại ho rồi với, như thuốc lối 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 lối
นี่ ช่างซันนะครับ เสร็จแล้วนะ
lối lối này.
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่ไปแล้วกลับบ้านแล้วนะครับ
Là phải với rồi để với là phải cái ban với là phải với cho cậu.
งัด
เราไปได้ปรุง
เรียกเลยแต่แขก เป็นบอย
เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับผม
วันได้จองมึงเนี่ย
Đều ở đây sao? Tôi đây lọt mình hả?
มาแต่
Ê, để phơi nó đây để chăn nó to bông vang về được lọt một. Ở đây trên khi đại giờ giờ bà rồi trên kia.
เรือเยอะนะครับนี่คานเรือปากคลองนะครับผม
โอ้ยตอน
ก็เลิศนะหรือว่าก็เลิศตรงกระอะไรนะ
Cái mối quấy cái mối
นะหมอละ
mối
หมอละ ไป เอ๊ะ ตากลากุยดีก็เลิศป่ะ ตากลากุยดีก็เลิศ อุ้ย โอ้ด้านเปล โอ้ด้านเปลเนี่ย นี่เรามาถึงคานเรือปากคลองแล้วนะครับผม ก็กลับบ้านนะครับ ครับผม เราก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับผม ไปกลับบ้านกัน ครับผม เละเลยนะครับเลอะไปหมดเลยนะครับเตรียมตัวจะกลับบ้านออกจากคานเรือปากคลองนะครับเราก็เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้วนะครับ ไปบ้านแล้ว โอ้ยวันนี้น่าจะเตะตะกร้อไม่ทันนะครับก็ไม่เตะแล้วนะครับ ก็เหนื่อยนะครับลุยน้ำอะไรนี่ก็เหนื่อยนะครับเนี่ย ก็กลับบ้านนอนเล่นเกมไปพรุ่งนี้ก็ไป ทำงานคานเรือสตาร์ก่อนนะครับผมไป นี่ข้างหน้าเราช่างนะครับช่าง20 ปีนะครับปั่นอยากปั่นจักรยานอยู่เลยนะครับ โอ้มีบัตรไหมมีบัตรเปล่า นะ มีบัตรเปล่ามีตมไหม ถ้าไม่มีตมไปโรงพักก่อน ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ได้ฮะ ไปกลับบ้านเจ้าใช่ ไปแล้วกลับบ้านต่อ ไป ก็เข้ามาในซอยแล้วนะครับก็กลับบ้านนะครับถึงบ้าน ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็ลาตัวไปก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม